กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เพื่อทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศพบพ้อกับช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้อง เด็กๆกำลังสินอนนะตอนนี้เนาะเป็นพี่เลี้ยงเด็กพี่น้องเอ้ย อันนี้บอนต้น ห่มข้อเนาะพี่น้องเนาะ บอนเด็กๆนอน อยู่หน้าพี่น้อง
เฮ้อ แม่อันแม่อันเนยตกใจบ้านนี่
ตกใจยัง
สบายดีพี่น้องอันไม่แต่มาคโลคะเลเนี่ยไม่ลงเตาพออันเนยได้นี่นั่นทางลังอะที่คโลคะเลนะ
อืมผู้บอนนั่งพี่น้อง
ไผบัดกิ่งมาอันนี้
บอนนั่งอุ้ย
อืมคอนบักใหญ่อันนี้อยู่พุ่นได้นี่ไผบัดไปเอามาคือเก่ง
ผู้ ผู้ บอนนั่งเอามาเอามานั่งหมูดูผู้
อื
อุ
ม้
ย บอนนั่งเลียนหลายสายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เห็ดนั่งคักแต่ได้นี่ก็ได้
อืม
แน่นนา
เคลียร์เด้อเอาเนยเอ้ยเก็บไม้เก็บตอกเด้อลูกเด้อ ให้อยู่บอนเดียวกันเด้อลูก
อันนี้ก็นอนกินนมใส่น้อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็น้ำ นั่งยังติดอยู่พี่น้องเอ้ย เออเท้านี่ก็หาวพอ
นอนลูกน้อยมาสลงเกี่ยวข่าวนี่นอน
อันนี้ก็ ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย บอนสิปลูกเฮ็ดฟางเนาะ เศษบอนปลูกเฮ็ดฟางพี่น้องอันนี้ หากก็ได้สำนีแล้วก็เกี่ยวเขาต่อ จักเพิ่นสิเฮ็ดไปในใดจังใดก็เบิ่งส้มไปนำกันเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เพราะว่า อันเฮ็ดฟางก็สิเฮ็ดยากแน่จักหน่อยเนาะเฮ็ดยากอะไรพี่น้องเอ้ย บ่คือเฮ็ดนางฟ้าเฮ็ดนางฟ้าอัน เฮ็ดง่ายอยู่เฮ็ดนางฟ้า อันนี้ก็บริเวณนะพี่น้องบริเวณบนอยู่อาศัย อยู่ไห่อยู่นา อันนี้ก็บ่อนไก่นะพี่น้อง บ่อนเรือนไก่ บ่อนเลี้ยงไก่เนาะ ไก่ก็จะอยู่ในพอแหละไก่ก็ได้ อยู่ในเลย เขาก็สุกไปแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เกี่ยวเขาพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้เกี่ยวเพราะว่าแม่อันเนยให้เอาอันเท้าเสือคือเก่า ให้เอาเท้าเสือ บ่ให้เกี่ยว เพิ่นจัดการ ไก่อยู่ในพี่น้องเอ้ย ล็อกกระแจไว้ข้างใน <laughs> ได้น้ำก็ได้ได้ปกติเนาะพี่น้องเนาะ เขาซุกลายพี่น้องเอ้ยล่มเอาเอาจนบ่ทันมื้อนี้ก็เลย ได้จ้างคนเกี่ยวข้าวนี่พี่น้องเอ้ยได้จ้างได้วานเพิ่น เกี่ยวข้าวว่าอัน อันเกี่ยวข้าวก็สิบ่แพงสำดำนาเนาะพี่น้อง อันนี้สิเป็นบอนนั่น ล่างคองเนาะเป็นถ้วยบวงเนาะพี่น้องเนาะจัดบอนล่าง คักแน่ ขาดอย่างเดียวคือของน้ำ <laughs> อาจสิปีหน้าปีในไปเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเตาพออันเนย บ่อนทำมาหากินเพิ่นเฮ็ดเตาถ่านขาย หนาแรง พูนเขาเจ้าเกี่ยวข้าว สำนึงสิบ่เห็น พออยู่ไกลเติบ สุกเหลืองเบิดถงเลยพี่น้องเอ้ย ขันดำหายดำได้ที่บ่สุกนี่ กายน่ะแม่นสุกบ่เลยลงพอ อืม สุกเบิดที่เบิดแดน อันนี้ก็คือ โอ้เพิ่นย้ายกอกเนาะตะกี้จากกอกอยู่ในนี่ย้ายไปวางหันเลยนะ ย้ายไปย้ายมา ไก่ยังบอกไข่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ไก่แล้วแหละเพราะว่าไก่อันไก่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่ไข่แล้วแหละ รอเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ผลของการนั้นเลี้ยงไก่ ว่าสิอัน ได้อันกำไรบ่หรือว่าสิอัน สิลุบเนาะหรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย เฮาก็เว้าไปก่อนแหละจังได๋ก็เบิ่งส้มไปนำกันเรื่อยๆเนาะก็มีหลายท่านเพิ่นว่าเออเลี้ยงไก่นี่ต้นทุนสูงแล้วก็อันคืออัน ร้านเพิ่นเลี้ยงบ่เพิ่นนะก็ได้ขายบ่แล้วไก่นะเพราะว่าบ่ไหวหัวอาหารเพิ่นว่า อันนี้ก็เบิ่งส้มไปเรื่อยๆเนาะว่าแนวใดเนาะ
มันก็เป็นข้างข้างเขาเลี้ยงเนาะ
แม่นเฮาก็ต้องแบบ มีประสบการณ์เอาแหละเนาะ อยากรับเลยกล้วยเนี่ย
บ่ได้ยาก กินข้าวแล้วก็นมของบ่กินซ้ำจากนอนบ่นี่
อืม
นอนนี่ก็บ่แม่นว่าเอาดอกนี่ เที่ยงพุ่นแล้วนี่
คันดูกล้วยคันบ่มีภัยรบกวนหั้นนะ
อืม แม่น
คันมีคนห้องดัง
กลัวดูๆกลัวดูๆอืม
ห้องดังเสียงดังเฒ่าก็ตื่นปั๊บเลยได้นี่ตื่นก็บ่นอนเลย
คนแล้วก็ก็ออกเลย
<laughs> เขาเจ้าเปิดไดไว้บ่ไดคือดังแท้
แม่นต้องปิดสวิตช์ด้วยสิไปปิดดอก
อืม
เด้อบัดสิลงไปเกี่ยวขาวอยู่กับร้านเด้อ
แม่อันนี้สิลงเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสิลงเกี่ยวขาวพี่น้องเลย ซอยกันจังได้เอาไว้
อืม เนยก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย
เล่นมังนี้แหละลูกเล่นมังนี้นี่แหละ
นางบ่อยู่นางสิลงเกี่ยวข้าวนำแม่นาง <laughs> โอ้อันเนยสิลงไปเบิ่งไอ้ป้อเกี่ยวข้าวบ่ ใส่ใส่สาวเกิบสาวเกิบ
เออไอปอไอปอไอปอเกี่ยวขาว
ไปเลยนางบ่อยู่เลยนาง
มาสิที่คนนี้ไปแล้วย่างก้อนนี่
ที่คือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย คันตกก็คือสิตกบ่แห้งปานใดดอกเนาะเพราะว่ามีลมนำ ตกลิ่นๆนั่นแหละ คือสิบ่เฮ็ดอันให้น้ำท่วมหรือว่าน้ำแก่งดอกเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าขนาดนั้นยามฝนแต่แท้ยังน้ำแก่งยากเนาะ คันน้ำแก่งก็สิได้หื้อเขาบ่แม่นของง่ายเลย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้กะเป็นพี่เลี้ยงเด็กคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอาน้อง เสื้อน้อย เท้าเสื้อน้อยเนาะ อันคือคันใส่น้องคำเอาเบิดซองกะบ่ไหวเพราะว่าเท้าคิวเพิ่นกะบ่สบายนะพี่น้อง ยังไข้ยังแบบ ยังไออยู่แบบนี้นะแบบบ่ค่อยอยู่ดีเนาะ ก็เลยปันกันเอาผู้หนึ่งอยู่บ้านผู้หนึ่งอยู่นะ <laughs> คือแม่อาเนยเพิ่นก็อยากเกี่ยวข้าวพี่น้องแบบว่าอันขั้นผู้ใดแบบเขาเจ้าเป็นแม่ลูกอ่อนเขาเจ้าอยากปบลูกเจ้าของดอกแบบจะเข็ดเวียกดีกว่าไปนี่นะ เขาก็เลยต้องเอาแทนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ห่มคอพี่น้องมีบอลสักเบ็ดอีกด้วยนี่ เขาพญาจอยพอเท้าอาคิวเนาะเฮ็ดไว้ นาทงนี่ก็เริ่มเกี่ยวมือแรกวันแรกเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาสุกงานสุกลายแห้งเนาะแบบว่าจนแบบล่มเกาะกันเลยแหละแต่ว่าเป็นข้าวเตี้ยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ยังบ่สุกก็คือยังข้าวเจ้าเนาะข้าวสวยหั่นแหละยังอยู่สี่ไห่สี่ไห่บักใหญ่พี่น้องเลย ที่ว่ายังบ่ได้สุกก็เพื่อเกี่ยวแล้วก็ น่าสิได้เกี่ยวเลยเนาะ ก็เขาเจ้าก็แบบว่าในบ้านนี่ก็ ผู้ใกล้แล้วแล้วก็ ลายพี่น้อง ผู้ใกล้แล้วผู้หากะเกี่ยวก็ลายเนาะ ก็เลยแบบรีบๆแน่ แม่แก้มบุ๋มจมมาอุ้มๆยังก็ ห่วยเกี่ยวเอามาแต่ไส
มาแต่บ้านให้ใส่ทุ่งยางเสือละไว้ข้างนอก
ไว้ทางนอกรถนะ โตจื้ออยู่บ่สะเกี่ยวตัวเอง
จื้อแล้ว
เนี่ยแต่ว่าเขาเจ้าลงบ่จัก
อะไรยังวะ
บางคนเขาเจ้าบ่มีเกี่ยวบ่จักเรื่องอะไรถือมาอยู่บ่
ซื้อแต่ว่า
โหเอาเอาขามันลงได้เฮ้ยแต่เอาลงบ่เป็นได้นี่มื้อนี้ก็ได้สบายแบบนี้เนาะพี่น้องสบายแต่ตอนนั้นเท้าเสื้อนอนนะ จะน่าก็ตื่นเดี๋ยวแม่แก้มบุ้มสิเอาเปล่า ฮะ
เอาก็ได้
เอ้
อย่าคืออย่าคือย่านแซงกันย่านแซงกันคิ้วกับพ่อแห้ง
ย บ่คันเอาก็สิเสียเวลาอีกได้นี่สิได้มาหาหนองเสือเนาะก็มานี่
เห็นบ่
เออ
พอดีตื่นพอดีร้านตื่นพอดีออกมากัน
เผื่อลงพอดีเพนบ่
เอ้ย
มื้อนี้เจ้าว่าฝนสิตกแห้งบ่นุ่นหรือว่าจังใดเนาะ
พังข่าวอยู่บ่
ทางข่าวก็มีตกอยู่อัน จากวันที่อันยี่สิบห้าเนาะมื้อนี้ก็ฮอดวันที่ยี่สิบหกเขาเจ้าว่า
ฮะ
แต่ว่ามื้อนี้แหละนี่ยี่สิบหก
จักเปอร์เซ็นต์
อัน บ่จักแม่อันนี้เป็นคนพัง
บ่จักพอเอา
ได้ยินแต่ว่าพายุเขา
อืม
อืม เว้ารายการ เห็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ลูกสาวซุยเห็นแต่หนาไปตาแพงไปตาแพงบ่ฮู้ว่าจักโล
อืม ใหญ่เนาะ
หน้าบากใหญ่เว้ยหน้าใหญ่ปานหน้าแม่
เออ เห็นเห็นเห็นเออ
เด็กน้อยหน้าใหญ่มันก็เป็นตาแพงเนาะ
<coughs> แม่นไปตาสิอ้วนไว้เนาะ
ตาสิอ้วนไว้แม่น
คือสิเลี้ยงแบบเดือนหนึ่งสองเดือนคือสิขึ้นหาหกเจ็ดแปดโลเลยนะ
สมหวานสมว่าเรายังบ่คลอดอะไรบัด <laughs> คิดว่าสิใหญ่ในท้องแม่นะ
เฮ้ย ตึงยันลองลองอาเตะอยู่เด้อติงเมือง
แม่น
ผู้หญิงอ้วนไปตาแพงนะ
เป็นตาแพง
แต่ยังน้อยเนี่ย
ก็ดีใจนะเพิ่นเนาะยินดีนะเพิ่นผู้หญิงหรือผู้ชายก็
ผู้หญิงผู้ชาย บ่ฮู้
อันเห็น เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยใหญ่ไว้ได้สาวน้อยคือสิแม่นผู้หญิงเนาะ
เอ้ย
ถ้าเขาเป็น ฟังอยู่คลิปอันเจกับเราก็
อ่ะ
เขาบอกหูจักเถื่อเด้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลยเขาไปเบิ่งคอมเมนต์เพิ่นว่าเออสาวน้อยเออเป็นผู้หญิง
เออ อืม
ดีใจนำเพิ่นเนาะเห็นแล้วก็ได้หนาบาดใหญ่เห็นเล็กน้อยแล้ว
อืม <coughs>
ไปตาแพงพี่น้องเอ้ยแนมเบิ่งในกล่องนะโอ้ยว่ะ
อืม
หากงั้น เพิ่นคือสิไปขอดอยู่สวรรค์เนาะ
อืม
เห็นอยู่นะ ก็ยินดีนะเพิ่นเนาะบ่ใจเพิ่นอยากได้ลูกไปเฮิงแล้ว
อืมเพิ่นอุ้ยเห็นผัวได้เป็นคนอุ้มนะ
เอ้ยดีใจ
ป้าดเด้อ
เอาเคยอยาก
ผู้ชายบางคนเขาอุ้มลูกบ่เป็นใด
อยากได้แต่เฮิงเลยแบบว่าลูกหันนี้
เออ
ก็เทื่อที่สองก็ตั้งอกตั้งใจ
คือสิดีใจแฮงนะตอนนี้นะคือสิดีใจจนเบ้ย
แม่
เออ
ยินดีน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นได้ลูก่สาวเนาะ
แม น อืม
เมื่อนี้ก็เกี่ยวเขาวันแรกก็จะสิได้เท่าไรพี่น้องเอ้ยคึมผ้าคึมพ้นมาอีกเลย
โอ้ยมันคืบแบบนี้แหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี
เบิ่งหน้าร้านก็จักบาท คนตาก็ยาวยาวปุ๊ พี่น้องเอ้ย